สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเข้มครับหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมจัดหารถดีรถสวยครับคุณภาพเยี่ยมครับ มานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Nissan March ครับผม คันนี้นะครับเป็นรุ่นครับปี 2010 ครับผมรุ่น E ครับ Full Option ไปเลยครับผม เป็นรถที่น่าใช้มากที่สุดเลยครับ คันนี้นะครับสีพิเศษนะครับสีขาวมุกนะครับผม เป็นรถมือเดียวออกห้างด้วยครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยนะครับ โอเคครับเริ่มจากด้านนอกเลยนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ชุดไฟหน้านะครับผมใหม่มากเลยครับกระจังหน้าครับโครเมียมครับผม ดีไซน์ที่ลงตัวเลยครับคันนี้ ขนาดกระทัดรัดครับ สวยงามที่สุดเลยครับ จอดง่าย ขับง่ายสะดวกสบายครับประหยัดน้ำมันที่สุดเลยครับเติม E20 ได้นะครับคุณลูกค้า คุ้มมากนะครับคันนี้และราคาไม่แพงด้วยนะครับราคานี่ประหยัดเลยครับผ่อนสบายครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาชมตัวรถรอบๆเลยนะครับ โอ้ยคันนี้นะครับยางใหม่นะครับยางใหม่ดอกเต็ม4เส้นเลยครับ ยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆเลยครับ4เส้นเลยครับ ชุดไฟเลี้ยวแก้มข้างครับผมตัวนี้ออกห้างจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้เลยครับ เดิมๆจากศูนย์เลยครับ แล้วนะครับสีผิวพรรณนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยครับ ไม่เคยชนเลยครับไม่มีน้ำท่วมครับและสีนี่สวยทั้งคันเลยครับไม่มีริ้วรอยเลยครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับดูรอบๆกันเลยครับ คันนี้นะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ บอกระยะช่วยจอดด้วยนะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับผม ช่วยเราจอดด้วยนะครับ ครับผมตัวนี้เดิมออกห้างเลยนะครับผมติดกับห้างมาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวตามมารอบๆเลยนะครับก่อนที่จะไปชมภายในขออนุญาตให้ดูรอบๆก่อนครับ ผมเคาะให้ด้วยนะครับ เดิมบางทั้งคันแน่นอนครับคันนี้ รับประกันเลยครับ 100% เลยครับไม่เคยชนครับ เสียงบาง เสียงบางกล่องๆเลยครับบางมากเลยครับ นี่ครับกล้าเคาะให้ดูเลยครับ เสียงใสชัดเจนเลยครับไม่เคยชนแน่นอนครับ โอเคครับ ไปต่อกันที่ภายในเลยนะครับโอเคครับคุณลูกค้าครับออปชั่นภายในของเขานะครับ คันนี้นะครับ full option ไปเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นครับระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ กระจกมองข้างครับผมปรับไฟฟ้าครับผม และชุดเครื่องเสียงนะครับเป็นของ Pioneer นะครับผมเป็นจอแบบสัมผัสนะครับดูหนังฟังเพลง ครบเลยครับผมเล่น USB เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยครับและที่สำคัญครับเกียร์ออโต้นะครับคุณลูกค้า ขับง่ายครับสะดวกสบายครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายที่สุดเลยครับประหยัดน้ำมันด้วยครับผม เปิดแอร์หน่อยครับ แอร์นี่ผมรับประกันเลยครับหนาวมากครับผม หนาวฉ่ำเลยครับ คันนี้นะครับไมล์วิ่งมาแค่นะครับ 120,000 กิโลครับผมรับประกันด้วยครับไมล์แท้ครับผม ประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยครับ รถช้ำไม่ช้ำนะครับคุณลูกค้าครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับรถใช้งานช้ำไม่ช้ำนะครับดูพวงมาลัยได้เลยครับ นี่เดิมๆเลยนะครับเดิมออกห้างเลยครับสักหลาดครับยังอยู่ครับผม ไม่สึกเลยครับนี่ครับบ่งบอกได้เลยครับผม คันนี้นะครับ confirm ครับ ใช้น้อยครับรถไม่ช้ำครับผม และอย่างนี้นะครับเบาะเหมือนกันครับไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยครับนี่เบาะเดิมๆเลยนะครับผม ไม่ได้ทำใหม่เลยนะครับ บ่งบอกได้ว่าครับผมรถสภาพนี้สมบูรณ์มากเลยครับ คุ้มค่ากับการลงทุนคุ้มค่ากับการซื้อเลยครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันต่อเลยครับ เบาะหลังเหมือนกันครับใหม่มากนะครับผมแทบไม่ได้นั่งกันเลยนะครับ อย่างว่ารถมือเดียวออกห้างเลยครับคุณลูกค้า มันใหม่มากและที่สำคัญนะครับเบาะพับได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพับไปดูก่อนนะครับ ของดีต้องโชว์ครับนี่ครับ ของดีต้องโชว์ครับผมพับได้ครับใส่ของอุปกรณ์กระเป๋าครับสัมภาระได้เยอะเลยครับ เล็กแต่แจ๋วครับเล็กพริกขี้หนูแต่คุณภาพครับ คุ้มค่าคือราคาแน่นอนครับ เบาะพับได้นะครับ นี่เลยครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับคุณภาพนี้เกินราคาแน่นอนครับผม ขออนุญาตปิดนะครับ แผ่นกั้นยังอยู่เลยนะครับส่วนใหญ่จะไม่อยู่ครับคันนี้ครับสมบูรณ์มากเลยครับยังอยู่ครบหมดเลยครับผม ชุดอุปกรณ์นะครับทุกอย่างนะครับ ใหม่ออกห้างเลยครับยางอะไหล่นะครับไม่ลงพื้นเลยครับผมไม่เคยลงพื้นเลยครับคันนี้กล้ารับประกันเลยครับ สวยงามที่สุดเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ไม่เคยชนเลยครับคุณลูกค้า เม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างนะครับ อยู่ครบครับหัวน็อตนี่ไม่เคยขยับเลยครับ นี่เลยครับ ไม่เคยขยับเลยครับไม่เคยชนเลยครับ จัดแล้วสวยงามครับคันนี้หายากครับรถสวยๆงามๆอย่างนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาแผ่นนี้ออกนะครับจะได้ดูมุมมองว่ามันกว้างขนาดไหนครับ เป็นไงครับโอ้โหกว้างมากครับนอนข้างในนี่สบายเลยครับ กว้างเลยครับ เบาะนี่พับได้พับเรียบไปเลยครับ ใส่ของหรือว่าจะนอนนั่งเล่นได้เลยครับคันนี้คุ้มค่าเลยครับ โอเคครับขออนุญาตต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับผมไปพาชมห้องเครื่องสวยๆงามๆเลยครับ โอเคครับคุณลูกค้าเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะครับ ผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องไปด้วยเลยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนครับสมบูรณ์ขนาดไหนครับผมแต่ก่อนจะฟังเสียงเครื่องนะครับผมบอกโดยรวมของรถก่อนนะครับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องนะครับ 1.2 ครับ Eco Car นะครับผม มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะครับ เติม ER และที่สำคัญนะครับเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยนะครับจากโรงงานเลยครับผม คันนี้เฉลี่ยนะครับ15 กิโลขึ้นไปแน่นอนครับประหยัดน้ำมันมากครับคุ้มค่ากับการลงทุนแน่นอนครับผม โอเคครับด้านหน้านะครับของรถนะครับ ไม่เคยชนเลยนะครับใช้คำว่าไม่เคยชนเลยนะครับ ผมรับประกันให้ด้วยครับระบุในสัญญาชัดเจนเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบครับผมเม็ดอาร์คสวยกิ๊กเลยครับ หัวน็อตนะครับฝากระโปรงครับไม่เคยขยับไม่เคยไขเลยครับ ไม่ขยับไม่ไขครับสติกเกอร์เดิมโรงงานครับของเดิมทุกอย่างออกห้างนะครับครบหมดเลยครับ แผ่นเพจครับสวยงามชัดเจนเลยครับ จัดแล้วสวยที่สุดเลยครับ แอร์นี่เย็นมากเลยนะครับ เป็นน้ำไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ให้คุณลูกค้านะครับดูเครื่อง ช้าๆชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวจะดึงไม้วัดโชว์ด้วยครับ ว่าสมบูรณ์ขนาดไหนครับผม โอเคครับผมขออนุญาตดึงไม้วัดเลยนะครับนี่เครื่องติดอยู่นะครับ ดึงกันให้เห็นไปเลยครับ ไม่มีควันครับไม่มีไอเลยครับ เครื่องแน่นครับผม confirm เลยครับ 100% ครับเครื่องแน่นปึ๊กสตาร์ทติดง่ายครับผม นี่เลยครับ สตาร์ทโชว์ดึงไม้วัดโชว์เลยครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับประกอบการตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นเลยครับ ซื้อรถกับผมนะครับซื้อรถกับทีมงานรถบ้านมงคลครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเคครับคันนี้นะครับผม โปรโมชั่นมากมายเลยนะครับและที่สำคัญครับราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ 198,000 บาทครับผมคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ไปเลยครับออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับผมฟรีดาวน์ครับผม โปรโมชั่นคันนี้เลยนะครับ แถมน้ำมันให้เต็มถังเลยครับ แถมกล้องใหม่แกะกล่องเลยครับหน้าหลังเลยนะครับผม แถมจัดให้ฟรีๆไปเลยครับคุณลูกค้า ออกรถกะทีมงานรถบ้านมงคลนะครับ โปรโมชั่นเพียบครับของแถมเพียบครับผม โอเคครับผมขออนุญาต ปิดฝากระโปรงหน้ารถก่อนนะครับ ครับผม คันนี้นะครับผมก็ขอฝากคุณลูกค้าด้วยนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับหารถรุ่นนี้อยู่นะครับราคาไม่แพงครับผ่อนสบายเลยครับผม วันละประมาณนะครับ100 กว่าบาทครับผมวันละ100 กว่าบาทเองครับผ่อนสำหรับคันนี้นะครับ ยินดีนะครับพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้เลยครับ จะขับทางใกล้ขับทางไกลครับรถบ้านมงคลครับผมยินดีเลยครับ ครับคันนี้สุดท้ายนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับเพจ Facebook รถบ้านมงคลและ YouTube ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม